สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะ Blu-ray Disc นะครับ Blu-ray Disc ของโกไคเจอร์นั่นเอง เทนโกไคเจอร์ครับ เป็นหนังของญี่ปุ่นนะ หนังขบวนการโกไคเจอร์นั่นเองครับ ตัวนี้ก็จะเป็นต่อ <laughs> เขาเรียกว่าเรื่องเทนโกไคเจอร์นะครับ ฉลองครบรอบ สิบ ปีนะครับ เรื่องโกไคเจอร์ที่ออกมา ก็จะแถม เออเขาเรียกว่าอะไร Ranger Key เป็นเรือของโกไคเจอร์นะครับ เรียกว่าอะไรนะ ลืมไปแล้วอ่ะ ชื่อเรืออะไรวะ โอเคว่าแกะเลยดีกว่าครับ ข้างในนี้ก็จะเป็น ดี วี ดี ก็จะมีแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ Ranger Key เอาไว้เล่นกับ mobilrate รุ่นใหม่นะครับ ที่เพิ่งออก ออกสักพักแล้วแหละ ไม่เพิ่งออกหรอก นี่ก็จะเป็นแผ่น Blu-ray Disc ครับ ข้างในก็จะมีหนังเรื่องโกไคเจอร์นะครับ เทนโกไคเจอร์ ไม่ใช่โกไคเจอร์ โอเค แล้วก็จะมีแต่ภาษาญี่ปุ่นนะ แล้วก็พวก booklet ต่างๆนะครับ มันก็จะเป็นกล่องใสเฉยๆ แล้วก็จะมีหนังสือภาพ V Cinema นั่นเอง ก็จะเป็นหนังสือรวม โอ้ มีสติกเกอร์ด้วยฮะ หนังสือรวมภาพเกี่ยวกับในหนังนะครับ ใครอยากได้ก็ไปหาซื้อกันนะครับ แล้วก็จะเป็น Ranger Key นี่เองครับ แต่เสียดายนะ mobilrate ยังไม่มีนะครับ ได้ Ranger Key มาก่อน Ranger Key ตัวนี้ก็ไม่ spoil ดีกว่าเนาะ ใครยังไม่ดูหนังก็ไปดูกันนะครับ แต่หนังมันออกมานานแล้วแหละ ถึงออกแผ่นแล้วนะ อืม ถือว่าดูแล้วอันใหญ่นะครับ ว้าว อันใหญ่เหมือนกันนะ ไม่ใช่เล่นๆครับ ไม่มาเล่นๆ ก็วิธีใช้นะครับ เสียบเข้าไปหมุนแล้วมันจะแตกออกมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็จะมีเสียงเรียกชุดนะครับ อืม ใครสาย super sentai คงรู้กันอยู่นะ นี่ อย่างเท่ก็เสียบยังไงวะ อ๋อ มีฐานด้วยต้องใส่ฐานอ่ะ อ๋อ เสียบแล้วหมุนคีย์อย่างนี้ ปุ๊บ นี่ไงคีย์ พอเสียบแล้วก็หมุนคีย์นี้ เคก็จะออกมาเป็นรูปเรือนะครับ แล้วก็มีเสียง เคว่าได้ mobilrate มาแล้วจะแกะให้ดูนะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ มาแกะให้ดูเฉยๆนะครับ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย